คิดว่าจะจบเซตเดียวสำหรับร้านนี้ แต่เซตห้าหมื่นกำลังจะเต็มแล้ว เลยอยากได้เซตออมพัน แกะกล่องร้านนี้ที่ไรใจฟูทุกที เรามาดูของแถมที่ร้านให้มาเยอะมากสำหรับเซตนี้จะเป็นเซตออมเงิน ห้าพัน บาท เขาจะมีใบตารางออมเงินมาให้เราแบบนี้เลยนะคะ แล้วที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือของแถมทั้งหมดค่ะ ครั้งที่แล้วได้ปากกาสีส้ม ครั้งนี้ได้ปากกาสีเขียว เซตห้าพัน จะออมง่ายกว่าเซตห้าหมื่น หกเดือนนะคะ เพราะเซตห้าพัน จะเริ่มต้นออมตั้งแต่ ห้า บาท เขาแถมสติกเกอร์มาให้เราแปะแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาแกะดูกล่องที่เราจะออมเงินกันก่อนนะคะลืมไปเลยว่าเขาให้พัดน่ารักมาด้วยและก็กระเป๋าแบบนี้เลยมาค่ะ ตอนนี้ได้เวลามาแกะกันแล้วที่ชอบเซตห้าพัน เซตนี้เพราะว่าเขาให้กล่องมาแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ ข้างในกล่องก็จะมียอดออมของเราค่ะ ถ้าเราได้เซตนี้มาแล้วก็ให้เพื่อนๆน่ะจับสุ่มใบออมของเราได้เลย พอจับสุ่มสมมติว่าจับสุ่มได้ สิบ บาท เพื่อนๆก็ไปติ๊กที่กระดาษออมนะคะ ตารางออมว่า สิบ บาท ขั้นตอนนี้ชอบมากที่สุดเลยค่ะ แปะสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วก็น่ารักแบบนี้เลย การออมของเราจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพราะเราจะสุ่มเอานะคะ จับสุ่มมาได้เท่าไหร่เราก็ออมเท่านั้นเลย เพื่อนๆอยากได้ไหมพิกัดที่ตะกร้า